เป็นเอกฉันท์เลยนะคะ ทุกคนสนใจคดีของนายกรัฐมนตรีแพทองธารนะ ที่วันนี้ต้องถือว่านับหนึ่งไปแล้วนะคะ เดี๋ยวโบอัปเดตนะคะ ข่าวจากองค์กรอิสระ 2 องค์กรหลักให้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันนะคะ ว่านอกจากข้อหาเหล่านี้แล้วเนี่ยยังอาจจะมีเรื่องอะไร มีมาตราไหนนะคะ ที่เกี่ยวข้องที่จะตามมาอีกนะ รวมถึงประเมินด้วยนะคะ ว่าในแต่ละคดีที่มีความพยายามที่ดำเนินไปเนี่ย คดีไหนมีความเป็นไปได้มาก คดีไหนมีความเป็นไปได้น้อย แล้วก็คดีไหนที่อาจจะดูเลื่อนลอยเกินไปนะ ก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฉากของสิ่งที่เรียกว่านิติสงคราม วันนี้ได้มีโอกาสคุยนะคะ กับนักกฎหมายใหญ่มากๆท่านหนึ่งนะคะ ท่านก็ให้ทัศนะไว้นะว่าคำว่านิติสงครามเนี่ยบางทีมันมีหลายความหมายเหมือนกันนะ ในความเข้าใจของท่านเวลาที่ใครใช้คำว่านิติสงครามแล้วเนี่ยมันจะหมายถึงมีนัยยะว่าตุลาการเนี่ยจะมีความไม่เป็นกลาง หรือว่ามีธงอยู่นะคะ แต่ในความเห็นของโบเองเนี่ยคำว่านิติสงครามเนี่ยมันหมายถึงการที่คู่แข่งทางการเมือง หรือว่าผู้เล่นทางการเมืองนะคะ ใช้วิธีการหาแง่มุมกฎหมายเพื่อที่จะไปตั้งข้อหาดำเนินคดีนะ เพื่อที่จะทำให้บุคคลทางการเมืองที่เป็นคู่แข่งเนี่ยต้องหายออกไปจากกระดานนะ สำหรับเราอันนั้นคือนิยามของคำว่านิติสงคราม แต่คราวนี้มันก็ต้องมีความระวังนิดนึงนะคะว่าเวลาที่เราใช้คำว่านิติสงคราม ถ้าเราใช้บ่อยเกินไป มันจะเหมือนกับว่าเราไปด้อยค่ากระบวนการยุติธรรม เพราะฉะนั้นในทุกๆครั้งนะที่มีการดำเนินคดีกับผู้เล่นทางการเมืองเกิดขึ้น สิ่งที่เรานะคะโดยส่วนตัวเนี่ยอยากจะเชิญชวนก็คือว่า ยังไงก็ต้องไปเจาะดูในรายละเอียดของแต่ละคดี เพื่อความเป็นธรรมนะคะ ทั้งต่อผู้ที่ถูกกล่าวหา ทั้งต่อผู้ถูกกล่าวหาเองนะ เราจะไปเหมาว่าเป็นการกลั่นแกล้งกันทุกคดีก็ไม่ได้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ต่อองค์กรตุลาการด้วยนะว่าคดีไหนเนี่ยมันมีความสมเหตุสมผลมากแค่ไหนนะคะ แน่นอนนะคะ ในฐานะประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้ แรกสุดเมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆนะคะ เราก็ได้ข่าวนะจากปปช.นะคะ ที่ประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือว่าที่เรียกกันว่าปปช.เนี่ยได้มีการพิจารณานะคะ ประเด็นคลิปเสียงสนทนา ระหว่างนายกกับสมเด็จฮุนเซนนะคะ โดยมีมติเป็นเอกฉันท์ค่ะ ให้รับตรวจสอบเบื้องต้นนะ การกระทำดังกล่าวเข้าข่ายเป็นการฝ่าฝืน ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่นะคะ มูลเหตุอันนี้ก็บอกว่าปรากฏคลิปเสียงสนทนาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยนะคะทางคณะกรรมการเขาบอกว่าให้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นก่อน อันนี้ก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้มีการชี้มูล ยังไม่ได้บอกว่าคดีมัน มีแนวทางที่จะไปได้หรือว่ายังไงนะคะ แต่ว่าเขาบอกให้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นก่อนนะคะ ด้วยการถอดเทปสนทนา พร้อมกับคำแปลภาษากัมพูชาให้ถูกต้อง สอบพยานผู้เกี่ยวข้องและศึกษาข้อกฎหมาย ในคดีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเอาคดีเก่ามาอ้างอิงนะคะ ที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยมีคำวินิจฉัยว่าขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรี จากกรณีการแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานนะคะ เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก ทุกคนคงจำได้ แล้วกรรมการปปช.ก็บอกว่าให้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้มีการรับเรื่องดังกล่าวไว้พิจารณาแล้วหรือไม่อันนี้พูดถึงเรื่องของคุณแพทองธารนะคะ คือผู้ร้องเนี่ยเขามีการร้องไป2ช่องทางนะ คือปปช.ก็คงจะดูว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยรับ ก็อาจจะรอก่อนว่าศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่ายังไงอาจจะไม่ใช่การกินแรงนะ แต่เป็นการทุ่นแรงก็ได้นะคะ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยรับเรื่องไว้แล้ว ก็อาจจะรอคำวินิจฉัยเลยนะ พอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยังไง ปปช.ก็ดำเนินการต่อมาได้ง่ายนะคะ โดยในช่วงแรกนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เวลาตรวจข้อเท็จจริงภายใน 10 วันค่ะ สำหรับขั้นตอนการตรวจสอบของปปช.นะคะ ตามขั้นตอนปกติเนี่ย <coughs> เมื่อมีมติให้รับเรื่องไว้ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะคะ สำนักที่เกี่ยวข้องก็จะดำเนินการตามขั้นตอนตรวจสอบข้อเท็จจริง เรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการไต่สวน แน่นอนก็จะต้องเรียกท่านนายกด้วยนะ หากเห็นว่ามีมูลเพียงพอก็จะเสนอให้คณะกรรมการปปช.ตั้งคณะขึ้นมาไต่สวนอีกทีหนึ่งนะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องระดับรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ ระดับสูงเนี่ย เขาบอกว่าในคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาไต่สวนเนี่ยจะมีกรรมการปปช.อย่างน้อย2คนเป็นองค์คณะด้วย หรือว่าถ้าเกิดว่าเรื่องนั้นมีความสำคัญมาก องค์คณะไต่สวนก็จะประกอบไปด้วยกรรมการปปช.ทั้งคณะนะ ที่เขาเรียกว่าสอบกันเต็มคณะนั่นเองนะคะ อันนี้ที่แรก ที่ต่อมาคือที่ศาลรัฐธรรมนูญนะ อันนี้เนี่ยเป็นคำร้องของกลุ่มสวนะคะ เป็นกลุ่มสว เข้าชื่อกัน 36 คนนะ นำโดยพลเอกสวัสดิ์ทัศนานะคะ เขาก็ร่วมกันยื่นคำร้องค่ะ ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ให้ความเป็นนายกของนางสาวแพทองธารสิ้นสุดลง ก็มีการอ้างอิงหลายมาตรา พอดีโบลืมหยิบเล่มรัฐธรรมนูญมาด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้เข้าใจว่าเป็นเรื่องคุณสมบัติรัฐมนตรีนะ เพราะว่า ในรัฐธรรมนูญเนี่ยมีมาตราที่บัญญัติว่าคุณสมบัติรัฐมนตรีจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ อายุเท่าไหร่ ต้องไม่เป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทอะไรต่างๆ แล้วก็มีข้อหนึ่งนะที่บอกว่าต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ทุกคนจะจำคำนี้ได้ดีนะ เพราะมันเป็นคำที่ค่อนข้างจะหลอกหลอนพอสมควรนะคะ คุณเศรษฐาเนี่ยต้องหลุดออกไปด้วยคำนี้แหละนะ อันนั้นเขาก็มีการลากโยงอะไรค่อนข้างยาวนะคะ ก็คือว่าการที่คุณเศรษฐาจะแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนี่ย มันแปลว่าคุณเศรษฐาไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ คุณผู้ชมงงไหม เขาก็ต้องมีการให้เหตุผลต่อนะคะ บอกว่าเพราะว่าคุณพิชิตเนี่ยเคยมีคดีถุงขนมนะ และอันนี้สำคัญนะ แม้ว่าคดีนั้นไม่เคยถูกตัดสินว่าผิดนะคะ คุณพิชิตเนี่ยเคยโดนลงโทษ ข้อหาละเมิดอำนาจศาล เพราะว่าศาลบอกว่าประพฤติตนไม่เรียบร้อยบริเวณศาล แต่ถุงขนมนั้นเนี่ยไม่เคยถูกพิสูจน์ว่าเป็นการให้สินบน และแม้คดีคุณพิชิตจะแค่นั้นน่ะ คุณเศรษฐาก็ยังโดนให้หลุดจากตำแหน่งนายก เนื่องจากบอกว่าคุณเศรษฐาไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ คราวนี้กลุ่มสวที่เขายื่นเรื่องนะคะ ร้องนายกครั้งนี้ก็ใช้ช่องทางเดียวกันเลย คือจะบอกว่านายกไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์จากการที่ไปโทรศัพท์ หา สมเด็จฮุนเซนแบบนั้นนะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปดูคำร้องค่ะ โบก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาเขียนยังไงที่จะให้นายกไม่มีความซื่อสัตย์ในกรณีนี้ได้นะ เพราะว่านายกก็ยืนยันนะคะว่า ไม่ได้ทำอะไรผิด เดี๋ยวก่อนเราจะวิเคราะห์ข้อกฎหมายเพิ่มเติมให้นะ ว่ามันมีข้อหาอะไรที่มันอาจจะตรงกว่านี้หรือเปล่านะคะ ไป ฟังจากท่านนายกนิดหนึ่งนะคะ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้เองนะคะ ช่วงกลางวันนะ ก่อนจะบ่ายนะคะ ท่านนายกได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะ ก็เป็นการแถลงหลังการประชุมครม.นั่นแหละนะคะ แล้วก็โอเค ในเรื่องของครม.ก็บอกว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะ ท่านก็ไม่ได้อยากจะพูดอะไรมากนะคะ แล้วก็ มีประเด็นคำถามนะ โบแตะเรื่องครม.ให้นิดหนึ่ง คือนักข่าวเนี่ยเขาถามว่าเห็นว่าทางคุณพีรพันธ์ในฐานะหัวหน้า พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยได้มีการกดดันให้นายกลาออกข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ตรงนี้ท่านนายกยิ้มเราก็บอกว่าไม่มีนะคะ นี่เป็นการปฏิเสธครั้งแรกนะว่าไม่มีนะคะไม่จริงไม่มีการกดดันใดๆเกิดขึ้นได้คุยกันตามปกติวันที่มีรูปปรากฏที่ไปคุยกันที่โรงแรมโรสวูดก็ได้คุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยพรรคร่วมรัฐบาลให้กำลังใจและให้การสนับสนุนเป็นอย่างมากบรรยากาศผ่านไปได้ด้วยดีนะคะท่านนายกบอกแบบนั้น แล้วก็ <coughs> มีการยืนยันนะคะว่าตอนนี้เสียงของพรรคร่วมรัฐบาลก็ยังโอเค ยังแข็งแรงอยู่นะส่วนเรื่องว่าจะควบรัฐมนตรีกลาโหมหรือไม่ตรงนี้ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวไว้ final แล้วบอกอีกทีนะแต่ว่าท่านก็คิดว่า ไม่ควบแน่นอนอ่ะ ถามถึงรัฐมนตรีกลาโหมว่าเปลี่ยนแปลงไหมท่านบอกว่าเดี๋ยว final แล้วบอกแต่พอถามว่าท่านจะนั่งควบรัฐมนตรีกลาโหมด้วยตัวเองหรือไม่ ท่านนายกบอกว่าไม่ควบแน่นอนอันนี้เป็นความชัดเจนที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ โบขอข้ามไปถึงเรื่องของคดีศาลรัฐธรรมนูญเลยละกันว่าท่านนายกเนี่ยมีคำตอบว่าอย่างไรนะ นักข่าวถามค่ะว่าศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาว่าจะรับเรื่องที่มีผู้ร้องขอให้ศาลสั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็คืออันเมื่อกี้ที่เราพูดถึงนะแต่ในคำร้องเขาร้องไว้ด้วยว่าระหว่างการพิจารณาเนี่ยขอให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะ ตรงนี้นะคะประเมินยังไงท่านนายกบอกว่า เราประเมินเรื่องนี้และพร้อมหากต้องให้ข้อมูลและชี้แจงนะคะ ท่านบอกว่าคลิปเสียงที่หลุดออกมาเป็นเรื่องที่ผู้นำแต่ละประเทศใช้เจรจากันอยู่แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าจริงไหมนะบอกว่าเป็นเรื่องที่ผู้นำแต่ละประเทศใช้เจรจากันอยู่แล้วและเห็นได้ชัดว่าในคลิปดิฉันไม่ได้อะไร ดิฉันไม่ได้อะไรก็คือเหมือนกับท่านไม่ได้ประโยชน์อะไรของตัวเองนะและไม่ได้ทำให้ประเทศเสียอะไร ไม่ได้ทำให้ประเทศไทยเสียอะไรอันนี้เป็นความเห็นของท่านนายก ท่านบอกว่าจุดประสงค์เป็นการคุยกันซึ่งเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าไม่ควรจะเปิดเผยเพราะเป็นการสนทนาแบบส่วนตัว ขอย้ำว่าพร้อมที่จะยืนยันและพร้อมที่จะอธิบายทุกเหตุการณ์หากจะต้องมีการอธิบายนะคะ แล้วก็ผู้สื่อข่าวถามต่อนะว่าจะชี้แจงกับประชาชนยังไงที่เขายังไม่เข้าใจแล้วก็เรียกร้องให้ลาออกเนี่ยท่านก็ยกมือไหว้แล้วก็เดินออกจากโพเดียมไปเลย สรุปว่าในความเห็นของท่านนายกนั้นนะคะท่านบอกว่าท่านไม่ได้ทำให้ประเทศเสียหายอะไรแล้วท่านก็ไม่ได้อะไรจากการนี้ด้วยนะ โบเห็นด้วยนะตรงที่บอกว่าท่านไม่ได้อะไรนะคะ ท่านไม่ได้อะไรจริงๆแถมท่านยังโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากนะแต่ถามว่าประเทศไทยเสียหายอะไรหรือไม่นะวันนี้ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยท่านนายกเองก็มีการประกาศยกระดับมาตรการที่ชายแดนทางกัมพูชาเองก็ยกระดับมาตรการที่ชายแดนเช่นกัน เราก็คงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเป็นผลมาจากการเจรจา ที่ไม่ประสบผลสำเร็จแล้วก็นำมาสู่การปล่อยคลิปคราวนี้กลับมาที่ตัวคดีที่มีการร้องเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยนอกจากเรื่องจริยธรรมแล้วนะคะ ก็ยังมีนักกฎหมายแล้วก็เข้าใจว่าสวเก่านะอย่างคุณสมชายแสวงการด้วยนะคะก็ได้มาเปิดประเด็นมาตราอื่นๆนะที่เกี่ยวกับคดีอาญา ซึ่งอันนี้คุณผู้ชมก็ฟังไว้เป็นข้อมูลละกันนะคะแล้วลองใช้วิจารณญาณเองว่ามันมีน้ำหนักหรือไม่ นักกฎหมายบางคนนะคะแล้วก็นักกฎหมายเบอร์ใหญ่ที่คุยกันเนี่ยหลายคนเนี่ยเขามองไปถึง ความผิดในหมวดที่3ของประมวลกฎหมายอาญา หมวดที่3คือความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายนอกราชอาณาจักร ค่อนข้างรุนแรงค่ะคือเป็นความผิด ที่เอาไว้ใช้สำหรับคนที่ไปทำให้รัฐเนี่ยสูญเสียความมั่นคงหรือมีความเสียหายด้านความมั่นคง อันเกิดจากภัยจากภายนอก มีการพูดถึงมาตรา119 119เขาบอกว่าผู้ใดกระทำการใดๆเพื่อให้ราชอาณาจักรหรือส่วนหนึ่งส่วนใดของราชอาณาจักร ตกไปอยู่ใต้อำนาจอธิปไตยของรัฐต่างประเทศหรือเพื่อให้ราชอาณาจักรของรัฐเสื่อมเสียไป ต้องระวังโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตบางคนมองถึงมาตรานี้เลยนะคะโบก็คิดว่าเวอร์ไปนะแต่บางคนก็คิดว่าไปได้นะ มาตรา120ด้วยค่ะบอกว่าผู้ใดคบคิดกับบุคคลซึ่งกระทำการเพื่อประโยชน์ของรัฐต่างประเทศด้วยความประสงค์ที่จะก่อให้เกิดการดำเนินการรบต่อรัฐนะ หรือในทางอื่นที่เป็นปฏิปักษ์เป็นปรปักษ์ต่อรัฐ ต้องระวังโทษจำคุกตลอดชีวิตไม่พูดถึงโทษแล้วกันนะเยอะมากนะคะ อีกมาตราหนึ่งนะคะที่เขาบอกนะคะว่าเกี่ยวข้องนะก็คือ มาตรา121ค่ะ คนไทยคนใดกระทำการรบต่อประเทศหรือเข้าร่วมเป็นข้าศึกของประเทศต้องระวังโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต อันนี้คือมองว่าแบบว่าเป็นข้าศึกเป็นไส้ศึกอะไรอย่างนั้นไปเลยนะซึ่งโบจะบอกว่า ในคดีอาญา มันจะต้องตีความอย่างเคร่งครัด ถ้าเป็นประมวลกฎหมายอาญานะคะเขียนไว้แบบนี้ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเขาทำถึงขั้นนี้จริงๆนะ มันไม่เหมือนกับคดีในศาลรัฐธรรมนูญเมื่อกี้นะเรื่องจริยธรรมนะคะเรื่องจริยธรรมนี่ตีความกว้างเป็นมหาสมุทรได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าประเมินนะว่า2อันนี้อันไหนเสี่ยงกว่ากันระหว่างศาลรัฐธรรมนูญกับศาลอาญา บอกว่าคดีศาลรัฐธรรมนูญเสี่ยงกว่า บทลงโทษเนี่ยของคดีอาญาที่ไล่มาเมื่อกี้มันคือถึงขั้นประหารชีวิต ถ้าเกิดว่าเราดูตามเนื้อผ้านะบอกว่าสิ่งที่นายกทำมันไม่ถึงกับทำให้ใครถูกประหารได้หรอก ถูกไหมแต่ว่าคดีในศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยถ้าตีความกว้างแล้วบอกว่านายกขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือว่าละเมิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงอะไรอย่างเงี้ย ผลของมันคือการตัดสิทธิ์ทางการเมือง แบบที่คุณช่อโดนคดีในปปช.อันนั้นน่ะของปปช.นายกก็โดนนะคะอันนั้นคือคดีการละเมิดมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ส่วนคดีในศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็ตั้งหลักที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ อันนี้จะไปพิสูจน์ยังไงก็ว่ากันแต่2คดีเนี่ยจะมีผลคล้ายกันก็คือว่าจะต้องหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วก็บางอันก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตได้เลย แต่ ตรงนี้ฟังดีๆนะคุณผู้ชม โบจะบอกว่ามีอีก หนึ่งคดีที่ยังไม่ค่อยมีใครพูดถึง แต่เราคิดว่าเดี๋ยวมันจะตามมาแน่ๆ แล้วก็ น่าจะเป็นคดีที่มีน้ำหนัก มากที่สุด ก็คือมาตรา 157 มาตรา 157 เราจะได้ยินบ่อยนะคะ เวลาที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรมเนี่ย ก็จะโดนขู่นะว่าเดี๋ยวโดน 157 นะ เดี๋ยวโดน 157 นะ เรามาทำความรู้จักมาตรานี้ แล้วเดี๋ยวจะเข้าใจนะคะ ว่าเรื่องนี้มันเข้าข่ายได้อย่างไร ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ค่ะ บัญญัติว่า ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ต้องระวังโทษจำคุกแต่ 1 ปีถึง 10 ปี หรือปรับตั้งแต่ 2,000 บาทถึง 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แปลไทยเป็นไทยนะคะ ได้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าพนักงานซึ่งในกรณีนี้นายกรัฐมนตรีถือเป็นเจ้าพนักงานของรัฐอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครเนี่ยปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ซึ่งมันเป็นไปได้ตั้งแต่ไม่เป็นไปตามระเบียบแบบแผนของทางราชการนะคะ ซึ่งมันเป็นไปได้ตั้งแต่ ปฏิบัติหน้าที่โดยมุ่งแสวงประโยชน์ส่วนตน หรือว่าการกระทำนั้นเนี่ยมีผลนะคะทำให้รัฐได้รับความเสียหาย อันเนี้ยจะถูกเอาผิดได้ ถามว่าในกรณีนี้นายกอาจจะเข้าข่ายได้อย่างไร ก็คือการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ โดยไม่เป็นไปตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ อันเนี้ยต้องมีความเข้าใจเรื่อง ระเบียบวิธีหรือว่าโปรโตคอลในส่วนของการต่างประเทศก่อน จึงจะเข้าใจว่าเรื่องนี้มันอาจจะเข้า 157 ได้ยังไงนะคะ คือเวลาที่ผู้นำของรัฐเนี่ยถ้าจะคุยเรื่องการบ้านการเมือง กับผู้นำของรัฐอีกรัฐหนึ่ง จะบอกว่าคุยเป็นการส่วนตัวเนี่ย โดยที่แบบส่วนตัวส่วนตัวคนอื่นไม่รับรู้เลย อันเนี้ย ผิด คือนายกสามารถคุยส่วนตัวกับฮุนเซนได้ในเรื่องจิปาถะทั่วไป แต่ถ้าเมื่อไหร่คุยในเรื่องที่เป็นกิจการของรัฐ นะคะ ตามระเบียบวิธีที่จะต้องถือปฏิบัติก็คือกระทรวงการต่างประเทศต้องรับทราบ แล้วใช้คำว่า unofficial ได้ ก็คือสามารถคุยอย่างไม่เป็นทางการได้ นะ คุยจะเรียกว่าส่วนตัว หรือจะบอกว่าไม่เป็นทางการ ก็คือไม่ได้เป็นการทำให้สาธารณชนรับรู้ แต่ รัฐต้องรู้ กระทรวงการต่างประเทศต้องได้รับแจ้ง โทรศัพท์ที่ใช้ต้องไม่ใช่โทรศัพท์ส่วนตัว การที่นายกใช้โทรศัพท์ส่วนตัวเนี่ยทำให้รัฐเกิดความเสี่ยง เพราะโทรศัพท์ส่วนตัวสามารถถูกดักฟังได้โดยง่ายนะคะ แล้วก็เรื่องที่คุยเป็นเรื่องความมั่นคง ถ้า <coughs> ดำเนินการอย่างถูกต้องล่ามจะต้องเป็นล่ามมีล่ามฝ่ายไทย และต้องเป็นล่ามที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงการต่างประเทศ อันนี้สำคัญ เขาไม่ให้นายกใช้ล่ามที่ไหนก็ได้มาช่วยแปล เพราะมันอาจจะทำให้คลาดเคลื่อน ล่ามที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงการต่างประเทศคือล่ามระดับสูง เพื่ออะไร เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของการสื่อสารครั้งนั้น ว่าจะไม่มีใครบิดเบือน จะไม่มีใครแปลข้าม จะไม่มีใครแปลลดโทน แบบที่พี่ฮวดเขาทำไปในการสนทนาครั้งนั้นนะคะ แล้วก็ล่ามก็จะต้องได้รับการรับรอง ล่ามนั้นเนี่ยจะต้องถูกเช็คประวัติด้วยซ้ำไปนะคะ ว่าโอเคมีประวัติที่เป็นภัยอะไรต่อรัฐหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อมันไม่ได้เกิดขึ้น มันจึงเป็นการถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ทำให้รัฐเกิดความเสี่ยง แล้วก็เกิดความเสียหายในส่วนความเสียหายยกไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปไล่เรียงนะคะ ว่ามันเสียหายอย่างไร แต่ว่านี่คือประเด็นหลักค่ะ แล้วคือประเด็นหลักที่โบจะบอกว่า เข้าข่าย 157 ค่อนข้างชัดเจน ดังนั้น ถ้าทีมกฎหมายของท่านนายกจะเตรียมสู้คดีไหน บอกว่าเตรียมล่วงหน้าไปที่ 157 เลยนะคะ ต้องตอบให้ได้ว่าประเด็นที่ไม่มีการแจ้งกระทรวงการต่างประเทศ ว่าจะมีการคุยแบบไม่เป็นทางการแบบนี้นะ ทำไมถึงทำแบบนั้นนะ ต้องตอบให้ได้ว่าการใช้โทรศัพท์ส่วนตัวเนี่ย ไม่คิดว่าจะเกิดความเสียหายความเสี่ยงต่อรัฐเลยเหรอ ต้องตอบให้ได้ว่าทำไมถึงเลือกใช้ ล่ามของฝั่งกัมพูชา ซึ่งไม่ใช่ล่ามมืออาชีพด้วยซ้ำ แล้วทำไมถึงไม่มีล่ามฝั่งไทยเลย ได้คิดถึงความเสี่ยงต่อประเทศแล้วหรือไม่นะคะ แถมยังแน่นอนนะคะ ส่วนตัวโบเชื่อว่าท่านมีเจตนาดีนะ มีเจตนาที่อยากจะคลี่คลายสถานการณ์ อยากจะสร้างสัมพันธ์อันดีต่างๆ แต่ยังมีคำถามอีกมากที่ต้องตอบนะคะ อย่างเช่นคำถามที่บอกว่าเนี่ยที่ไปเจรจากับเขาว่าถ้าจะเปิดด่านให้ประกาศพร้อมกันได้ไหม เพราะไม่งั้นจะดูเหมือนอิงยอม อิงโดนหนักมาก เห็นใจหลานหน่อย คำพูดเหล่านี้เป็นการบ่งบอกว่านายกเนี่ยสนใจประโยชน์ส่วนตนเป็นหลักหรือเปล่า เป็นห่วงความเสียหายทางการเมืองของตนเป็นหลักหรือเปล่า ถึงไม่ได้มีข้อต่อรองอื่นไปเจรจากับเขาว่า เอ้ย งั้นคุณเอาอาวุธที่คุณวางเรียงอยู่ออกไปก่อนได้ไหม แล้วเดี๋ยวฉันเปิดให้ แต่ข้อต่อรองของนายกมีแต่เรื่องส่วนตัวทั้งนั้นเลยนะคะ อิงโดนหนักมาก ไม่อยากเห็นว่าเป็นฝ่ายยอมนะคะ เห็นใจหลานหน่อย คนไทยจะไล่อิงไปเป็นนายกกัมพูชาแล้ว หรือว่าสุดท้ายด้วยบอกว่าอยากได้อะไรก็ขอให้บอก ตรงนี้อาจจะเป็นประเด็นที่ต้องไปอธิบายในกระบวนการยุติธรรมเช่นกัน ว่าคำพูดเหล่านี้มันแปลว่าคุณห่วงตัวเองอยู่หรือเปล่านะ นอกจากนั้นสิ่งที่ต้อง ไปชี้แจงนะคะก็คือเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้น วันนี้นายกบอกว่าประเทศไทยยังไม่ได้เสียหายอะไรเลย ถามว่า แล้วหลังการสนทนาวันนั้นมีอะไรเกิดขึ้น หลังการสนทนาวันที่15นะคะ เช้าวันรุ่งขึ้นเลยวันที่16เนี่ยสถานการณ์ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะกลายเป็นว่าฮุนเซนประกาศแต่เช้าเลยว่าถ้าไทยไม่เปิดด่านใน24ชั่วโมงเขาก็จะปิดอะไรเยอะแยะของเขานะคะแล้วก็กลายเป็นว่าท่านนายกก็เลยแสดงความโกรธออกมาว่าฮุนเซนไม่เป็น professional ทางฮุนเซนก็มาโกรธกับคำนี้อีกแล้วก็ปล่อยคลิปเสียงออกมา พอปล่อยคลิปเสียงเสร็จเกิดอะไรขึ้น ฝ่ายไทยเรียกทูต มาหารือ เป็นการส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตซึ่งในส่วนนี้รองโฆษกของพรรคเพื่อไทยก็มายืนยันเองนะคะว่าจะมีการลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูต นะนอกจากนั้นการปิดด่านก็มีการปิดเพิ่มเติม เป็นมาตรการตอบโต้ซึ่งกันและกัน ถามว่าอันนี้เป็นความเสียหาย หรือยัง ถามว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดจากการปล่อยคลิปเสียงใช่หรือไม่เกิดจากการเจรจาที่ ไม่ได้ผลในวันนั้นแล้วก็นำมาสู่เหตุการณ์ต่างๆตามมา